เดินหน้าปฏิรูป
คุณผู้ชมคะและในช่วงคนไทยหัวใจอาสาในวันนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับปราชญ์เพื่อความมั่นคงจังหวัดศรีสะเกษกับคุณเชิดชัยจิณะแสนค่ะ หรือที่ใครๆเรียกว่าอาจารย์เชิดชัยค่ะ เพราะท่านคือปราชญ์ที่เข้ามาช่วยทางราชการ แก้ไขปัญหาในเรื่องของความมั่นคงทางด้านพลังงานและอาหาร ในช่วงที่จังหวัดศรีสะเกษนั้นต้องเผชิญกับวิกฤตน้ำท่วมครั้งใหญ่ค่ะ จนทำให้พี่น้องประชาชนและสัตว์เลี้ยงนั้นขาดแคลนอาหารเป็นจำนวนมากค่ะ
ช่วงคนไทยหัวใจอาสา
ตรงนี้ก็เป็นศูนย์เรียนรู้ด้านศาสตร์พระราชาเพื่อการพัฒนา แต่ว่าตอนหลังเนี่ยมันมาเน้นเรื่องความมั่นคงในเรื่องอาหาร เรื่องป่าไม้ เรื่องดิน เรื่องน้ำนะครับ ด้านทรัพยากรมนุษย์ แล้วก็ห่วงวิกฤตที่เกิดมาเนี่ยไม่ว่าจะเกี่ยวกับปศุสัตว์ ในเรื่อง lumpy skin นะครับ และที่สำคัญที่สุดนี่จังหวัดศรีสะเกษของผมเนี่ยเป็นจังหวัด ซึ่งถูกน้ำท่วมในช่วงกันยาตุลานี่ท่วมหนักที่สุด คนเราเนี่ยมันมีการบริจาคสิ่งของเยอะมากเลย แต่วัวควายสัตว์เลี้ยงเนี่ยแทบจะไม่มีใครไปบริจาควัวควายผอมโซทั้งหมด ผมซึ่งเป็นประธานศูนย์เรียนรู้ แล้วก็เป็นคณะกรรมการด้านปศุสัตว์ของจังหวัดศรีสะเกษ นะครับ ก็เลยไปเยี่ยมเครือข่ายที่ถูกน้ำท่วม เอาวัวเอาควายเอาคนเนี่ยไปออกันที่สูงที่วัดนะไม่มีอะไรจะกินเลยกินแต่ฟางแห้งวันละเล็กละน้อยผอม ผมก็เลยว่ากลับมาที่ศูนย์ก็มาเอาวัตถุดิบในการผลิตอาหาร ไปบอกผู้ใหญ่บ้านกำนันนายกอบตเนี่ยให้รวมคนมาประมาณ100 คน ผมก็สอนผลิตอาหาร เป็นอาหาร TMR ใช้มวลชนออกมาช่วยกันผสม ใช้จอบ ใช้พั่วมาผสมกัน มันได้จิตได้ใจได้กำลังได้ความรักความสามัคคี แล้วก็แนะนำในเรื่องของวิชาการว่าอาหาร TMR เนี่ย TMR ก็มาจาก Total Mix Ration ก็คือเป็นระบบการคำนวณผสมแล้ว ว่าวัวประเภทนี้ขนาดนี้รุ่นนี้ต้องการปริมาณวันละเท่าไหร่ มันมีโปรตีนที่สูงประมาณ 12% แต่ชาวบ้านให้กินแต่ฟางแห้ง ซึ่งมีโปรตีนเนี่ยไม่เกิน 1.5% แล้วก็พี่น้องประชาชนก็ happy ที่สุด เป็นวันที่รวมพลังรวมความเข้มแข็งได้ที่สุด มันตอบโจทย์ในเรื่องของกอรมนสร้างความเข้มแข็งความยั่งยืน และแน่นอนที่สุดได้ความรู้ เอาไปให้วัวกินเนี่ยวัวก็เติบโตแข็งแรง หลังจากนั้นคุณไม่ต้องมาอีกแล้ว คุณรวมกลุ่มกันผลิตที่บ้านคุณตำบลคุณอบตคุณเลย มีอะไรก็โทรมาถามอาจารย์ เราคอยเป็นพี่เลี้ยง อาหาร TMR ก็ Total Mix Ration ก็คือมันย่อมาจากอาหารที่ได้รับการ คำนวณสูตรต่างๆ เพื่อผสมเสร็จ ให้วัวรุ่นนั้น ถ้าเป็นวัวนมวัวเนื้อ รุ่นไหนอายุประมาณเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่กลุ่มนั้น จะต้องใช้อาหารที่มีคุณค่าทางโภชนะ แต่ละอย่างเท่าไหร่ ทีนี้อาหาร TMR มันก็จะมีสูตรผสมของมันเป็นวัตถุดิบ วัตถุดิบก็จะมี3กลุ่ม ก็คือกลุ่มพลังงานนะครับทีนี้ก็กลุ่มโปรตีนและนี่ก็กลุ่มแร่ธาตุถามว่าต้องใส่ครบไหม3อย่างต้องใส่ครบถ้าไม่มีก็มีการสลับปรับเปลี่ยนได้แต่ควรจะรู้นิดทางวิชาการว่าแต่ละอย่างมันมีพลังงานเท่าไหร่มีโปรตีนเท่าไหร่มีเยื่อใยมีไขมันเท่าไหร่เราก็ควรจะรู้นิดนึงกลุ่มพลังงานอย่างรำเนี่ยครับที่จริงมันในตัวมันเนี่ยมันมีทั้งพลังงานมีทั้งโปรตีนอย่างละแต่ในนี้ก็เป็นพลังงานอย่างดี ปลายข้าวก็เป็นพลังงานพวกนี้เป็นทั้งพลังงานและเป็นคาร์โบไฮเดรตเนาะเป็นแป้งนะครับแล้วก็ข้าวโพดแห้งบดนะครับแล้วก็มันเส้นนะครับ ตัวนี้ก็คือ นี่ถั่วพร้าบด และที่สำคัญก็คือกากมันแต่ว่าเราใช้ในรูปของกากมันสดนะครับอันนี้ในกลุ่มของพลังงาน รวมถึงพลังงานเนี่ยมันรวมถึงตัว กากน้ำตาลด้วยนะครับกากน้ำตาลตัวนี้ ทีนี้กลุ่มของโปรตีน โปรตีนที่มีอยู่ในส่วนนี้ก็อย่างกากปาล์มก็จะมีโปรตีนเยอะ กากถั่วเหลืองก็มีโปรตีนประมาณ40 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ใบกระถินแห้ง โปรตีนนี่ก็สูงมากนะครับที่จริงตัวนี้มันเป็นไนโตรเจนนะมันเป็นปุ๋ยยูเรีย 4600 ในตัวของมันนะมันมีไนโตรเจนนะครับสัตว์สี่กระเพาะที่กินเข้าไปในกระเพาะแรกมันมีระบบการหมักยูเรียกับกากน้ำตาลแล้วก็ส่วนผสมTMRทั้งหมด มันจะมีการย่อยสลายมีจุลินทรีย์ที่เกิดขึ้นแล้วก็มันก็จะแปลงสภาพจากไนโตรเจนไปเป็นโปรตีนที่สูงมาก นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นการให้โปรตีนไปด้วยสุดท้ายกลุ่มของแร่ธาตุแร่ธาตุขาดไม่ได้ ก็คือ ไดแคลเซียมฟอสเฟตตัวนี้พี่น้องประชาชนเนี่ยผลิตไม่ได้ต้องไปซื้อจากร้านบริษัทมันก็ถูกไม่แพงนะครับและตัวนี้กำมะถันทำไมต้องใส่นะครับ มันจะเป็นระบบการทำงานควบคู่กับ ตัวปุ๋ยยูเรียได้ดีที่สุดนะครับในระบบการหมักการย่อยสลายในกระเพาะของมันนะครับมันจะมีปริมาณที่ใส่อยู่ทีนี้ตัวนี้สำคัญวิตามินรวม หรือว่าชาวบ้านเรียกว่าสารพรีมิกนะครับวิตามินรวมนะครับ ตัวนี้สำคัญมากเลย เกลือแกงนะครับทีนี้ส่วนผสมในตัวอาหารTMRเนี่ย ก็มันก็ต้องมีหญ้าเนเปียที่อธิบายมานี่มันก็มีกลุ่มพลังงานกลุ่มโปรตีนกลุ่มแร่ธาตุ มีบ้างมีน้อยขอให้มีเป็นบางอย่างไม่จำเป็นต้องครบทั้ง15รายการอาจจะมีสัก 8-9 รายการได้ครับ
อาจารย์เชิดชัยเป็นปราชญ์ที่มีองค์ความรู้จากการศึกษาค้นคว้าและลงมือทดลองทำด้วยตนเอง การที่ท่านสามารถคิดค้นสูตรอาหารสัตว์ที่ช่วยให้เกษตรกรลดต้นทุน และลดเวลาในการทำงานลงก็เป็นการแก้ไขปัญหาแรงงานได้อีกด้วยครับ ซึ่งในปัจจุบันอาจารย์เชิดชัยได้สร้างพื้นที่ของตนเองนั้นเป็นสถานีเรียนรู้ด้านปศุสัตว์
อันนี้เป็นกากเปียกมาหมักน้ำตาล
เพื่อให้ผู้ที่มาศึกษาดูงานได้เห็นของจริงพร้อมๆกับฟังทฤษฎีไปด้วยครับ
ก็คือสูตรของมันนี่ผมทำ1 ตันนะทำอยู่หน้าบ้าน1 ตัน 1 ตันก็จะกินประมาณสัก10 วัน แต่ตอนนี้ทำวันต่อวัน อันนี้ทำไม่มากส่วนผสมตามนี้โปรตีนนี่ก็จะมีประมาณ 12% ถามว่าใส่มากใส่น้อยเราเหมือนจะรู้มือว่าเหมือนเราเป็นกุ๊กทำอาหารนี่แหละแต่สัดส่วนมันออกมาโปรตีนประมาณ 10-12% อันนี้คือระดับกลางๆที่วัวต้องการนะครับ และทีนี้ถัดไปอีกอย่างก็คืออันนี้จะเป็นอาหารโคขุนนะครับอัตราแลกเนื้อที่สูงอันนี้ค่อนข้างจะมีค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้น แต่โปรตีนมันก็มีตั้งแต่ระดับ 14 18 แล้วก็ 20 ถึง 21 ได้นะครับแต่ของผมเลี้ยงวัวพื้นเมืองผมจะให้กินอาหารทีมอาแบบนี้เช้าให้กินรอบนึงบ่ายกินรอบนึงเราให้กินไม่เกิน 10% ของน้ำหนักตอนเย็นให้กินฟางแห้งนะครับเป็นของกินเล่น แค่นี้ก็โตแล้วครับจะเหลืออีกอย่างหนึ่งที่จะต้องใส่สำคัญที่สุดนะครับก็คือกากน้ำตาลกับยูเรียที่หมักไว้แล้วครับมันอยู่ในถัง เราจะชงวันต่อวันก็ได้แต่ตัวนี้เราหมักไว้ถัง200 ลิตรเนี่ย เราใส่กากน้ำตาลอยู่ประมาณ15 กิโลเราใส่ยูเรียอยู่2 กิโลผสมทิ้งไว้ นะครับเราก็สามารถตักมาใช้ได้เป็น20 กว่าวันกว่าจะหมดนะครับทำไมต้องใส่ตัวนี้ อย่างแรกก็คือเพิ่มคุณค่าทางโปรตีน ทางพลังงานขึ้นมาครับโปรตีนก็เกิดจาก ยูเรียที่ใส่เข้าไปพลังงานก็เกิดจากกากน้ำตาลผมมาคำนวณดูแล้ว ต้นทุนของมันเนี่ย1 กิโล 5 บาท นะครับตัวนี้แต่มันมีโปรตีนอยู่ประมาณ 12% ค่าโภชนะวัวต้องการอย่างดีเลยค่ากลางๆเลย แต่ว่าถ้าพี่น้องประชาชนให้กินแต่ฟางกับหญ้า มีโปรตีนรวมกันนิดเดียวเอง ค่าใช้จ่ายซื้อฟางเนี่ยกิโลละ5 บาทเหมือนกันนะ ถ้าช่วงน้ำท่วมนี่6-7 บาทเลยคือมันง่ายเราใส่รถเข็นเนี่ยไปตามคอกตามรางนะครับเราก็ให้ตัวหนึ่ง เช้า5 กิโลบ่าย5 กิโล นะครับถ้าสมมติน้ำหนักแค่100 โลก็ให้กิน 10% ถ้าเราใส่กระสอบยิ่งง่ายเลย เราจับเทจับเท ตรงนี้ก็เป็นฐานเรียนรู้นะครับในเรื่องการเลี้ยงไก่ไข่ผมเลี้ยงอยู่ก็ประมาณ35 ตัว เลี้ยงแค่35 ตัวเราก็ได้วันละแผง เศษๆนะ แผงเศษก็ตกประมาณ100 กว่าบาทอาหารถ้าเราจะไปซื้อมาทั้งหมดอาหารของบริษัทข้างนอกนี่จะแพงนะครับต้นทุนในช่วงนี้ผมจึงสอนเกษตรกรทำเองให้ประมาณ 70-80% ซื้อมาก็เป็นบางส่วนต้นทุนมันจะลดมากๆเลยไก่ก็เหมือนสัตว์เลี้ยงทั่วไปก็อาหารมันก็มี3กลุ่มหลักๆก็คือทางพลังงานโปรตีนและธาตุแต่มันจะเน้นด้านโปรตีน อาหารไก่นี้จะต้องมีโปรตีนที่สูงเพราะฉะนั้น หลักๆของมันนะครับก็คืออย่างใช้เนี่ยมันต้องใช้ปลาป่น ปลาป่นก็มีโปรตีนประมาณ 55% ตอนนั้นก็จะเป็นข้าวโพดนะครับก็จะมีพวก กากปาล์มนะครับบางทีก็มีใบกระถินเข้ามาผสมแล้วก็มีแร่ธาตุอย่างอื่นที่เกี่ยวข้องคือรวมแล้วว่าการทำสูตรตัวนี้มันต้องการโปรตีนสูงกว่าอาหารวัวนะครับมันถึงจะออกไข่ได้อายุของมันไม่เกิน2 ปีเนาะมันไข่ได้ 80% แล้วมันกินอาหารต่อตัวต่อวันเนี่ยตกประมาณตัวละ 1.1 ขีดนะครับไก่
สิ่งที่อาจารย์เชิดชัยเน้นอยู่เสมอคือหลักการทำน้อยได้มาก ซึ่งก็เป็นแนวคิดของเกษตรกรหัวก้าวหน้าที่เข้ากับยุคสมัย และในพื้นที่9ไร่ของอาจารย์เชิดชัยที่เราเห็นกันนี้ ก็มาจากฝีมือการพัฒนาของอาจารย์เชิดชัยกับภรรยาเพียง2คนเท่านั้นครับ
ที่เห็นเป็นกองกองเนี่ยนะครับก็จะเป็นวัตถุดิบในการผลิตอาหารเราไม่ได้ไปเกี่ยวไปตัดเอามาวันต่อวันนะเราต้องเป็นสต็อกหมักไว้ในมันอยู่ได้เป็นหลายเดือนเป็นปี นะครับก็มี ทั้ง ถั่วเหลืองมีทั้งข้าวโพดบด มีทั้งรำมีทั้งหญ้ามีทั้งไดแคลเซียมมีโปรตีนวิตามินอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับทั้งหมดนี้ก็ประมาณ4ตันพยายามเน้นวัตถุดิบที่มีอยู่ในพื้นที่ก่อนทำทีเดียวถ้าทำรวมกลุ่มได้ยิ่งดีก็เป็นเรื่องการค้าการขายไปหรือว่าอย่างผมมีวัว10ตัวผมทำเลี้ยง2ตันผมก็15วันไม่ต้องไปทำอะไร ทำแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็ได้ไปถึง15วัน ถึงเวลาตอนเช้าก็ยกกระสอบเทให้มัน ประมาณ5นาทีเลี้ยงวัว10ตัวเราไปไหนก็ได้ตอนบ่ายก็มาอีกรอบนึงตอนเย็นก็ให้ฟาง แต่ถ้าไปเกี่ยวไปชงอะไรวันต่อวันมาผสมเหมือนอะไรนี่มันเสียเวลาไปเยอะออกไปทำมาหากินข้างนอกลำบากเพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็จะคาบโยงมาถึงแรงงานการใช้แรงงานแบบมีคุณภาพความเข้มแข็งผมสามารถจะไปหารายได้ที่อื่นด้วยครับ
ปศุสัตว์ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ 104,000 กว่ารายนี่ 80% นี้จะเป็นการเลี้ยงแบบรายย่อยนะครับส่วน 20% ก็จะเป็นเลี้ยงแบบ ขังคอกแนวทางของจังหวัดอยากจะส่งเสริมกลุ่มนี้กลุ่มที่เลี้ยงแบบขังคอกท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ ได้นำโครงการส่งเสริมการเลี้ยงโคเนื้อคุณภาพภาค GDP ด้านการเกษตรที่รายได้ ลำดับที่ 16 ของประเทศก็เป็นเรื่องเกษตรทั้งสิ้นเลยนะครับในการเลี้ยงโคเนื้อ ทางจังหวัดก็พยายามส่งเสริมให้เกษตรกร ลด การ เผานะฮะฟางเอาฟางที่เหลือจากภาคเกษตรหรือในการทำนามาทำเป็น ฟางอัดฟ่อนเพื่อที่จะให้แก่โคเนื้อและตอนนี้ก็วิกฤตเรื่องอาหารแพงอันนี้ก็เป็นการลดต้นทุนให้แก่พี่น้องเกษตรกรได้พี่เชิดชัยเป็นปราชญ์ชุมชนที่ถ่ายทอดความรู้ในเรื่องของอาหารสัตว์ที่ผมต้องยอมรับนะฮะทางภาคราชการไม่สามารถทำอย่างนี้ได้เพราะว่าท่านมีความใฝ่แล้วก็ศึกษาเป็นอย่างดีเอา สูตรอาหารแต่ละชนิดมาทำให้พี่น้องเกษตรกรและสูตรอาหารแต่ละอย่างนี่หาได้ในชุมชนนะครับและต้นทุนกิโลละประมาณ3 บาทกว่าซึ่งถูกกว่า3 เท่าทางจังหวัดศรีสะเกษก็พยายามพัฒนาเรื่องการตลาดแปรรูปแล้วก็ส่งตลาดโคเนื้อคุณภาพสูงสามารถที่จะพัฒนา เสริมรับในเรื่องของการแปรรูป
คุณผู้ชมค่ะและนี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างของคนไทยหัวใจอาสาค่ะที่เกษตรกรไทยที่เข้ามาเป็นคลังปัญญาให้กับหน่วยงานของภาครัฐ ซึ่งปราชญ์ทุกคนนะคะก็จะมีองค์ความรู้ที่เกิดจากประสบการณ์ของแต่ละคนอันยาวนานค่ะอันเป็นมรดกทางปัญญาที่สามารถนำมาช่วยพัฒนาประเทศชาติของเราต่อไปค่ะและทั้งหมดนี้ค่ะคือเนื้อหาของรายการเดินหน้าปฏิรูปของเราในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้นะคะโดยดูช่อง 5 กดเลข 5 ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
เดินหน้าปฏิรูป